ครับก็สวัสดีครับหลังจากที่ เงียบหายไปนะครับระยะหนึ่งเนื่องจากว่าติดภารกิจหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็พอดีช่วงนี้มาอยู่ในช่วง เก็บตัวอยู่บ้านนะครับ ไม่ได้ติดโควิดครับแต่ก็คือช่วยชาติครับผม นะฮะก็คือไม่ออกไปข้างนอกนะครับใช้ชีวิตอยู่ในบ้านในบ้านสวน นะ ก็ เริ่มต้นที่ คอกเป็ดนะครับ ตอนนี้ จะเห็นว่าคอกเป็ดอี้เหลียงเรามันมี เป็ดตัวสีน้ำตาลเพิ่มมานะครับซึ่งปกติก็เมื่อก่อนก็เลี้ยงอยู่ด้วยกันแหละครับ แต่เพิ่งนำออกมานะครับจาก ในคอกข้างในที่มืดนะฮะ ตอนนี้ก็ให้เขาได้เล่นน้ำเต็มที่นะครับ ซึ่งเป็ดอี้เหลียงในเดือนหน้า ก็น่าจะเริ่มให้ไข่แล้วนะครับ เราก็จะมีไข่ เป็ดไว้บริโภคในครอบครัวนะครับ ซึ่งปริมาณคน5คนในบ้าน สำหรับทางอาหารโปรตีนก็ไม่น่าจะขาดแคลนอะไรนะครับ เนี่ยก็คือการวิธีการใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะครับ ถ้าถามว่าเมื่อเราไม่ออกไปข้างนอกเรามีอาหารอะไรให้เป็ดบ้างนะครับก็ หญ้าหวานฮะ แล้วก็ยอดผักชายานะครับยอดกระถินนะครับต้นกล้วยนะฮะ หั่นให้เป็ดกินได้หมดครับ มะนาวเราก็มีนะครับ ชีวิตความสุขอยู่ในบ้านสวนนะครับ นี่ก็ พันไม้ป่าที่เราเตรียมไว้ที่ไปลง แปลง สวนป่านะครับ ในสภาวะอากาศที่ร้อนจัดนะครับตอนนี้ที่อุบลร้อนมากนะครับแต่ละวันนี้ เอาเรื่องครับรดน้ำเช้ามาเนี่ยรดน้ำช่วงเช้าในช่วงเย็นมาดินแห้งกล่องนะฮะ แล้วข้อร้ายอีกอย่างหนึ่งของดินที่นี่ก็คือว่า เมื่อรดน้ำแล้วน้ำมันจะเหมือนน้ำกลิ้งบนใบบอนนะครับ คือไม่ซึมนะฮะ เราต้องรดผ่านไปรอบนึงแล้วกลับมารดรอบที่สองนะครับนี่ก็เชียงดา ก็เริ่มให้ยอดอ่อนแล้วนะครับ มะม่วงก็เต็มต้นนะ ครับ มันก่อนก็ไป ตุนเสบียงมาไว้นะครับไปตุนที่ ห้างสรรพสินค้าของเราเองนะครับที่แปลงนานะครับไปลงที่บ่อ นะครับก็ได้ปลาได้หอยมาพอสมควรนะครับ นี่ก็ยอดผักอีหล่ำนะครับแม้จะอยู่ในถุงชำเราก็สามารถจะกินยอดได้แล้วนะครับ ตัดยอดกินได้ ต้นแมงดา นี่ก็ใช้ตำน้ำพริกแทนตัวแมงดาได้นะครับเอานำไปปิ้งไฟให้หอมนะครับแล้วก็ตำ นี่ลำเราได้ทำเตรียมไว้เยอะครับ มาทำน้ำพริกได้ นะ พาชมสวนบรรยากาศค่ำๆครับ เพราะว่ากลางวันร้อนมากนะ นี่ก็ผักชายานะครับ พืชผักมากประโยชน์นะครับสรรพคุณค่อนข้างจะเยอะสูงนะครับแล้วก็ สามารถจะนำไปแปรรูปเป็นอาหารได้หลากหลายเลยนะครับน่าจะเป็น ผัด ชายาน้ำมันหอยนะครับโดยการ ปอกยอดนะครับเหมือนเราปอกผักคะน้านะครับ นะปอกลำด้วยลำขาวๆแล้วนำมาผัดนะครับ แล้วก็ทานในส่วนใบนะครับก้านที่แก่อาจจะเหนียวนะฮะแต่ใบเนี่ยทานได้นะครับ แล้วก็ควรจะทานแต่ทานสุกเท่านั้นนะฮะ มีผักชายาต้นเดียวเนี่ยครับทดแทนผักจากตลาดได้เกือบทั้งหมดนะฮะสำหรับผมว่าเกือบทั้งหมดเพราะว่า ถ้าจะเอาไปนึ่งแทนกะหล่ำปีก็ได้นะครับ ผัดแทนผักบุ้งไฟแดงก็ได้ผัดน้ำมันหอยแทนผักคะน้าก็ได้ทำราดหน้าก็ได้นะครับ เมื่อก่อนก็ทำ พะโล้นะครับทำพะโล้ขาหมูทำขาหมูนะครับ ก็นำยอดอ่อนของผักชายานะฮะไปเป็นผักเคียงแทนคะน้านะครับ สามารถทำได้หลากหลายครับ ที่สวนเรามีเยอะนะฮะ ไปให้ดูเยอะมากนะฮะ นี่ก็ตะขบหน่อยก็จะมีผลไม้นะฮะเป็นตะขบให้ลูกได้เก็บกินได้นะครับ ที่เห็นกำลังดกเต็มต้นเนี่ยฮะ มะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ เนี่ยฮะ วิตามินซีชั้นเลิศเลยนะครับ นะฮะ ถามว่าจะกินวิตามินซีก็นี่ครับแนะนำอีกตัวหนึ่งมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ ซึ่งจากการทดลองมานะครับท่านที่เป็นแผล ท่านที่ป่วยเป็นเบาหวานและเป็นแผลเนี่ยลูกสุกสุกจนออกสีม่วงนะครับบีบเอาน้ำมันใส่แผลแผลจะแห้งเร็วมากนะฮะ ก็เป็นความรู้นะครับที่ลุงหนวดท่านได้บอกมานะครับ ก็นำมาเผยแพร่ต่อนะฮะ ซึ่งแต่ท่านจะใช้ได้ผลหรือไม่ได้ผลนั้นก็ต้องผ่านการทดลองใช้ครับผม นะ แต่ที่เราจะเน้น เมื่อถ้ากินสดไม่ได้เราก็จะเอาไปแช่อิ่มนะครับ พอกินสดเขาจะกินสดเขาจะมีรสขมขมจากน่าจะจากยางนะครับแล้วก็ตัวเนื้อของมะนาวโห่จะเปรี้ยวมากเปรี้ยวแรงครับ แล้วก็บวกกับความขมของยางนะ แต่สำหรับท่านที่คอแห้งๆหรือมีการจะไอจะจามนะครับโอ้โหเคี้ยวเลยครับ เคี้ยวแล้วกลืนนี่ได้ผล <laughs> ชุ่มคอขึ้นมาทันทีนะฮะ ตัวนี้จะเป็น มะนาวหวานนะ ครับ พาชม พื้นที่หลังบ้านก่อนนะครับ นี่ฮะลองรอยกัน เก็บไปรับประทานนะฮะหลังจากที่เราอยู่บ้านมาแล้ว 3-4 วันนะครับไม่ออกตลาดเลยฮะช่วงนี้นะครับ เก็บพืชผักในสวนเรานะครับ แล้วก็ปลาจาก บ่อที่แปลงนานะครับ ก็จากการทดลองนะครับ เดี๋ยววันหลังจะไปถ่ายคลิปให้ชมนะครับว่า เรานำปลากระพงนะฮะมาเลี้ยงในน้ำจืดนะครับ ก็แล้วก็เลี้ยงแบบว่าไม่ได้ให้อาหารนะแบบให้อยู่ตามธรรมชาติ เขาก็โตได้นะฮะ เวลา 5-6 เดือนครับก็ตัวเท่าฝ่ามือนะฮะ นี่ก็ถั่วบราซิล ปีตอนนี้ลามแล้วฮะเริ่มลามแล้วเดี๋ยวจะตัดชำนะครับ ผมเลยกำลังเป็นดอกครับเลยไม่งามเท่าไหร่ ทีนี้ไคลแม็กมันอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวอยากจะให้พาไปชมอะไรบางอย่างนะฮะ ซึ่งเป็น ผลผลิตที่เราได้มาจากแปลงนานะครับ ก็จะรกๆหน่อยนะครับช่วงนี้ ทำกิจกรรมหลายอย่าง นี่ครับหอยขม หอยขมลายนะฮะ คือหอยตัวนี้เนี่ย ผมไป ทำงานที่สวนอาหารคุณนัทกุ้งเผาที่มหาสารคามนะครับแล้ว เนื่องจากที่บึงบัวที่สารคาม เขามีบัวหลวงเยอะนะฮะ หอยชนิดนี้อยู่กับบัวหลวงแล้วจะอยู่ใต้ใบบัวหลวงนะครับเวลาเราเก็บเนี่ยเราก็แค่พลิกใบบัว แล้วเลือกเก็บแต่ลูกที่ใหญ่ๆฮะ แต่ทีนี้หลังจากการที่ได้กินได้ชิมรสชาติแล้วผมว่าเนื้อเขากรอบ นะแม้จะต้มนานก็กรอบแล้วให้ เนื้อในปริมาณที่มากกว่าหอย ขมทั่วไปฮะที่ผมหาได้จากแหล่งน้ำในอุบลนะครับ ซึ่งในปริมาณเท่ากันเนี่ยเวลาเอาเนื้อออกมาเนี่ยคือเนื้อเขาจะเต็ม และกรอบนุ่มนะฮะ เนี่ยครับ ก็วันนั้น คุณพัชรีไปงมมาก็ได้มา4 กิโลกว่านะครับแล้วก็แบ่งจำหน่ายไปแล้วนะครับ นี่ก็จะเหลือก็จะขังไว้นะครับสักระยะให้เขาคายน้ำคาย โคลนคายดินแล้วก็จะ แปรรูปเป็นอาหารนะฮะเป็นแกงอ่อมเป็นอะไรได้หลากหลายเลยครับนะฮะ นี่ครับ คือเราเลี้ยงง่ายๆครับเอามาจากมหาสารคามแล้วก็ไปเอาไปลงแปลงนาครับ ซึ่งจากเมื่อก่อนนี่ไม่มีแต่หอย ตัวเล็กๆครับตอนนี้ตัวใหญ่มากนะฮะเนี่ย เดี๋ยวตัวใหญ่ให้ดูเนี่ยฮะ ตัวใหญ่มากครับ เนี่ย พูดยังไงว่า3 ตัว 3 ตัวเต็มเกือบเต็มมือผมนะฮะเนี่ย เลี้ยงไม่ยากนะครับขยายพันธุ์เร็วมาก นี่ครับหอยขมนะ ก็เดี๋ยวจะมีเมนูแกงคั่วหอยขมนะครับให้ได้ชิมกันนะฮะ ให้ได้ชมไม่ใช่ให้ชิมสิ <laughs> นะครับ นี่เป็นผลผลิตจากแปลงนานะก็คือเราทำเกษตรแบบผสมผสานครับทำในหลายอย่าง นะ แล้วก็ไม่เน้นเป็นเชิงพาณิชย์ถ้าไม่ได้เอาไปแบบหัวอาหารไม่ได้เอาอาหารอะไรไปให้กินมากมายครับปล่อยเขาอยู่ตามธรรมชาติ ถึงเวลาเราก็ไปเก็บเกี่ยวมานะ หอยขม แต่ลักษณะเด่นของเขาก็คือเปลือกเขาจะลาย ถ้าเป็นหอยพื้นถิ่นเนี่ยเปลือกจะเรียบไม่ทราบว่ากล้องจะเห็นไหมเนี่ยนะ เนี่ย เขาจะมีความลายนะ ก็จะได้ยินเสียงทอดนะครับเพราะนี่อยู่ในครัวนะครับพื้นที่ครัวครับ ก็ที่นี่เราจะเน้นก็คือทำอาหารเองนะครับเอาวัตถุดิบที่เรามีนะครับมาทำเป็นแปรรูปเป็นอาหาร นะครับทานกันในบ้านนะครับก็มีอยู่กับคุณย่าแล้วก็ภรรยาแล้วก็ลูกๆนะครับ ก็พอดีวันนี้มีหลานชายมาอยู่ด้วยนะครับน้องฟิล์มมาช่วย มาอยู่เป็นเพื่อนเล่นกับน้องโรสนะครับ แล้วก็ ช่วยงานบ้างนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าใกล้ๆจะมืดนะเลยไม่เห็นลาย เนี่ยฮะเป็นลายอย่างเงี้ยเปลือกเขาจะไม่เรียบนะครับ แต่เนื้อเขานะครับเวลาดูที่ฝาครับหอยขมทั่วไปเนี่ย ถ้าเราไปงมขึ้นมาจากทรายหรือว่าจากน้ำนะครับ เนี่ยฮะพองมขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยฝาเขาจะไม่เต็มอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นทางอีสานเขาเรียกว่าหอยมันมากนะครับทางอุบลก็เรียกหอยมาก มากก็คือเนื้อเขาจะเต็มเนี่ยฮะกดยังไงก็ไม่ยุบเนี่ยฮะ เนื้อเต็มอยู่ตลอดนะครับ ก็ ยังต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าข้างขึ้นข้างแรมอะไรเป็นยังไงเนี่ยผมยังไม่มีข้อมูลนะครับตัวนี้แต่ว่าเขาบอกว่า ถ้าหลังวันพระไปแล้วเนี่ยหรืออะไรสักอย่างเนี่ย เขาจะมีลูกก็จะเป็นตัวนะครับเวลาเคี้ยวมันจะเหมือนเคี้ยวเหมือนเม็ดทรายนะครับเขาเลยจะไม่นิยมมากินกัน แต่วันนี้ต้องลองฮะเราไม่ได้กำหนดฮะอยากกินเมื่อไหร่ก็ไปเอามากินนะครับหอยเรานะเราเลี้ยงไว้เองนะครับ ซึ่งในพื้นบ่อที่แปลงนานะครับเด็กๆลงไปจับปลากันเขาบอกว่าเดินไปที่ไหนเหมือนเดินเหยียบก้อนหิน เขาก็เลยสงสัยเขาก็เลยพาเก็บขึ้นมาดูสรุปว่าไอ้ที่ว่าก้อนหินนั่นก็คือตัวหอยขมเนี่ยเต็มพื้นนะฮะ เต็มพื้นบ่อฮะก้นบ่อนะครับ หอยขมฝังตัวอยู่ที่ก้นบ่อเต็มเลยเขาบอก นี่ก็งม4 กิโลนี่ใช้พื้นที่ประมาณไม่ถึง2 ตารางเมตรนะฮะ แล้วก็ไม่ได้เอาทั้งหมดคือต้องเลือกเอาตัวใหญ่ก็คือข้อแม้ก็คือเวลาไปงมในบ่อที่แปลงนาเนี่ยคือ ผมได้เน้นหนักเน้นหนาว่าขอให้เอาตัวใหญ่นะครับตัวเล็กๆปล่อยไว้ก่อน นะครับ เอามาจากมหาสารคาม 12 กิโล แต่ตอนนี้เนี่ย เก็บขึ้นมากิน เก็บขึ้นมาขายเกินแล้วครับนะ ไม่มีต้นทุนนะครับ เราไม่ได้ซื้อมา แล้วก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายค่าหัวอาหารให้แล้วก็ แค่ปล่อยลงไปในน้ำ บ่อน้ำก็คือสิ่งที่เราต้องระวังก็คือรักษาเรื่อง น้ำนะฮะอย่าให้น้ำเน่าเสีย ถ้าน้ำเน่าเสียนี่ตายครับ นะเพราะอาหารที่เขากินเขากินตะไคร่น้ำนะครับหอยขม นะ ครับก็อีกหนึ่งตัวเลือกครับง่ายๆนะฮะ กับวิถีเกษตรที่ไม่ต้องใช้ทุนอะไรมากมาย เราก็จะมีอาหารนะครับ มีคลังอาหารไว้ให้ครอบครัวเราได้กินนะครับ ก็เดี๋ยววันหลังจะพาไปชมนะที่บ่อที่แปลงนา เพราะว่า ตอนนี้กำลังติดต่อขอน้ำคลองนะครับ ลง เพราะไม่งั้นปลากระพงจะตายนะตอนนี้น้ำเหลือตื้นมากเหลือประมาณแค่20 เซนเองนะครับ นะเพราะฉะนั้นมีปลากระพง มีปลาช่อน มีปลาดุกยักษ์ มีปลาหมอนะครับ นะ ซึ่งปล่อยแบบ ให้เขาอยู่ด้วยกันนะถึงแม้จะปลากระพงก็เป็นสัตว์เป็นปลากินเนื้อปลาช่อนก็ปลากินเนื้อปลาดุกยักษ์ก็ปลากินเนื้อซึ่งตัวใหญ่กว่าเพื่อนอีกนะฮะตัวไซส์ขนาด10 กิโลก็มีนะครับ ก็เดี๋ยววันหลังจะพาไปชมที่แปลงนานะครับผมครับสำหรับทริปนี้นะครับ ก็คงนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเกี่ยวกับว่าช่วงที่เราเก็บตัวอยู่ที่บ้านนะครับ เมนูอาหารหรือว่า คลังอาหารของ เรามีอะไรบ้างนะครับ จากการที่เราทำเกษตรแบบผสมผสานนะครับ ก็ยังมีหลากหลายนะครับผม นะ ครับผมสำหรับทริปนี้นำชมเท่านี้ก่อนนะครับ ผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ